ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวทางวิธีเปลี่ยน อ่าคอมแอร์นะครับคอมแอร์ลูกใหม่ครับคอมแอร์ตัวเก่าไม่มีแรงครับเสียงดังสู้แดดไม่ไหวนะครับเปิดได้เฉพาะกลางคืนเนี่ยเห็นไหม จะเสียงดังครับดังใบพัดนะครับ จะไม่ค่อยได้ยินครับเดี๋ยวเราไป ปิดแอร์ดูก่อน อ่าตอนนี้ปิดแอร์นะครับ ถ้าเปิดแอร์มันจะเสียงดังมากเลยครับดังแก๊ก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 นะครับเดี๋ยวไปเปิดดู มาแล้วเสียง เสียงแอร์นะครับคอมแอร์ดังมากเลยครับไม่มีแรง อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูคอมแอร์นะครับที่เราจะเปลี่ยนพอดีคอมแอร์ติดรถนะครับมันมีอาการที่แบบว่ามันไม่มีแรงครับถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ก็คงเป็น เครื่องยนต์ที่เก่านะครับเครื่องหลวมเอ่อเครื่องไม่ฟิตเงี้ยกำลังไม่มีนะครับ ก็ลักษณะคอมเพรสเซอร์ของคอมแอร์รถยนต์ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะฮะใช้นานๆก็อาจจะทำให้สึกหรอ เป็นถ้าเป็นลูกสูบก็ลูกสูบหลวมเป็นใบพัดก็ใบพัดสึกนะครับมีอาการเสียงดังหอนนะครับเปิดแอร์แล้วไม่เย็นนะครับเย็นเฉพาะตอนกลางคืนเติมน้ำยาอัดเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้นอ่าไม่ค่อยเย็น สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนคอมลูกใหม่ครับบำรุงรักษาไม่ไหวละเพราะว่ากำลังไม่มีละเดี๋ยวมาดูแนวทางการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคอมแอร์ตัวนี้ดูว่าเสียงที่มันเปลี่ยนไป เอ่อเสียงที่มันดังก็แก๊กก็แก๊กหรืออะไรที่มันไม่เพราะมันจะหายไหม เดี๋ยวเราทำการรื้อประกอบนะครับเอ่อรื้อแล้วก็ประกอบเข้าใหม่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคอมแอร์ตัวใหม่ให้ดู แล้วก็เรามาดูแนวทางวิธีเปลี่ยนคอมลูกใหม่นะครับเราต้องทำอะไรบ้างอ่า ต้องเติมน้ำยา น้ำมันคอมอะไรเพิ่มไหมหรือยังไงเราค่อยเข้าไปดูอีกทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการรื้อประกอบนะครับ อ่าตัวนี้เป็นของคอมแอร์ Mazda สามครับเป็นคอมแปลงมาจากเอ่อ ของ Mazda สามเอาคอมมาแปลงใส่ของอันติสนะครับ ใช้นานๆไปคอมแอร์เสียงดังไม่มีแรงเปิดได้เฉพาะกลางคืนเย็นเฉพาะกลางคืนกลางวันสู้แดดไม่ไหวนะครับนะ วิธีถอดคอมแอร์นะครับคอมแอร์ลูกเก่าครับที่เราจะเอามาเปลี่ยนหรือเราจะเอามาซ่อมบำรุงครับไม่ว่าจะเอามาเปลี่ยนถ้าเป็นรุ่น control valve ก็ต้องถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ออกมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนข้างนอกครับ แล้วก็หรือจะเป็นคอมลูกเก่าที่เราอยากเปลี่ยนลูกใหม่ประมาณนี้ครับสมมติอยากเปลี่ยนลูกใหม่ประมาณนี้ วิธีเปลี่ยนคอมแอร์ลูกเก่าเอ่อแล้วก็เอาลูกใหม่มาใส่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือเด็กฝึกงานหรือช่างที่ยังมีประสบการณ์ น้อยๆนะครับแต่ถ้าย้ำนะครับถ้าเป็นช่างมืออาชีพเขาจะรู้กันนะครับอันตรายมากเลยครับสำหรับเคสกรณีนี้ก็มีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าให้เด็กฝึกงานไปถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ออกปรากฏว่าไปถอดยิงน็อตนะครับถอดหมุนน็อตไอ้ตรงท่อแป๊บนี่ครับเห็นไหมฮะ ท่อแป๊บมันจะมีสองท่อท่อ high กับท่อ low ครับอยู่ในคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยจะมีน็อตยึดอยู่อย่างเงี้ย ตรงใส่ท่อแป๊บนะครับก็ มี มือใหม่ครับหรือจะเป็นเด็กฝึกงานที่ยังไม่รู้นะครับก็ไปขันน็อตออกหรือ ยิงน็อตออกนะครับ ทำให้น็อตตัวนี้กระเด็นขาดนะครับกระเด็นใส่หน้าถึงกับตาบอดได้นะครับ ท่อแป๊บกระเด็นใส่หัวใส่หน้าใส่ตาอันตรายนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้ามือใหม่ก็แนะนำให้ ต่อเกจนะครับต่อเกจก่อนนะครับต่อเกจแล้วก็ ปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับเพราะว่าแรงดันที่มันสะสมอยู่ในท่อแอร์แล้วก็ ระบบแอร์ที่เรายังถ้ามันไม่รั่วนะครับให้แนะนำปล่อยทิ้งออกให้หมดเลยครับไม่งั้นอันตรายครับกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างทำให้ดูนะครับต่อเกจเลยครับทั้งท่อ low ท่อ high ครับปล่อย เกจวาล์วให้เรียบร้อยเลยครับ หลังจากนั้นจะไม่เห็นนะครับเห็นแรงดันยังคาอยู่เลยครับตามท่อแล้วก็ระบบเก่าเห็นครับทำการปล่อยเกจทิ้งน้ำยาเก่าเลยครับอ่าผมหมุนเลยครับ อืม อ่า ปล่อยน้ำยาทิ้งเลยครับ แรงดันก็จะลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยทิ้งให้หมดนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ปล่อยทิ้งเราไปขันน็อตออกนะครับมันจะทำให้ระเบิดครับ คอมเพรสเซอร์ ท่อแป๊บอะไรระเบิดนะครับน็อตขาดได้นะครับมีแล้วครับมีเกิดขึ้นแล้วทำให้กระเด็นใส่หน้าใส่หูใส่ตา ทำให้บาดเจ็บได้ครับก็ย้ำนะครับเป็นแนวทางครับสำหรับ สมาชิกหรือ เด็กฝึกงาน ถ้าเป็นช่างก็เขาจะรู้ครับมืออาชีพปล่อยออกให้หมดแล้วครับเห็นไหมครับแรงดันเยอะมากเลยเนี่ยยังไม่หมดเลย ปล่อยออกทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่ด้วย อืม ปล่อยออกให้หมดเลย น้ำยาเก่า อ่ะ เอาให้จนแน่ใจนะครับว่าจนเกจของเราไม่มีแรงดันติดคาท่อแป๊บนะครับหรือ ระบบคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับให้มันลงมาถึงศูนย์เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยไปถอดน็อตนะครับเนี่ยถอดท่อแป๊บเงี้ย อ่าจะมีน็อตเบอร์สิบยึดอยู่สองตัวนะครับ อ่าเป็นท่อเล็กท่อใหญ่ประมาณนี้ครับเขาเรียกท่อดูดท่ออัด ก็สามารถเอาไป อ่า ใช้งานอถอดออกมาเอาไป เอาลูกใหม่ไปเปลี่ยนได้ตามสบายครับอ่าก็เป็นวิธีและแนวทางครับสำหรับ ท่านที่ยังไม่รู้ย้ำนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ถ้าท่านที่รู้ก็ ไม่เป็นไรครับอ่าเพราะว่าบางคนอาจจะลองทำอาจจะไม่รู้ประสบการณ์ว่ามันเกิดขึ้นได้ระเบิดได้ อ่าเพราะน็อตตรงนี้ถ้าไปหมุนออกตรงข้อแป๊บนะมันกระเด็นนะครับเพราะแรงดันที่มันคาอยู่ในระบบแบบมัน พุ่งปะทุใส่นะครับมีนะครับน็อตขาดแล้วครับเจอแล้วครับไม่ใช่ไม่เจอครับมี อ่าช่างที่แบบ ไม่รู้ครับกระเด็นใส่หน้าครับเกือบโดนตาก็มีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนคอมลูก ใหม่เข้าไปนะครับแต่เป็นคอมมือสองครับก็เป็นคอมเซียงกงครับ ก่อนอื่นที่จะเปลี่ยนคอมนะครับเราต้องเอ่อเอาน้ำมันคอมเก่าทิ้งครับ เทน้ำมันเก่าทิ้งให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันคอมเข้าไป ปั่น ตอนนี้ผมเทน้ำมันคอมเก่าทิ้งนะครับ ถ้าซื้อคอมมือสองให้เทน้ำมันคอมเก่าทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไป ส่วนคอมลูกใหม่เราก็ต้องถามคนจุดขายนะว่า น้ำมันคอมเขาเติมน่าจะเติมให้แล้วล่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องมาเติมเพิ่มแต่ถ้าคอมมือสองเราแนะนำให้เทน้ำมันคอมเก่าทิ้งไปเลย อ่ะตอนนี้ผมเทน้ำมันคอมเก่าทิ้งไปละเดี๋ยวเรามาเติมใหม่ น้ำมันคอม อ่าใส่ไป ส่วนน้ำมันคอมก็แล้วแต่ของรุ่นนะครับบางรุ่นก็ใช้สเปคของแต่ละ ของยี่ห้อครับอ่าตัวนี้ผมก็ใช้ของไอ้ เบอร์นี้อยู่ อ่าใช้เบอร์สิบแปดเพราะเป็นของ Mazda ก็แนะนำให้เติมนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับถ้าเป็น อ่าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแผงคอยเย็นแล้วก็คอยร้อนนะครับก็น้ำมันมันก็จะ หลงเหลืออยู่ในพวกท่อนะครับท่อแล้วก็ตามแผงต่างๆถ้าเติมเยอะไปมันก็ทำให้เย็นน้อยลงแรงดันก็จะสูงขึ้นอย่างผมเปลี่ยนคอมลูกเดียวนะครับเอาคอมเก่าผมก็เติมไปแค่ยี่สิบซีซีพอ อ่าเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันคอมเข้าไปละยี่สิบซีซี แต่ถ้าเปลี่ยนทั้งระบบนะครับเปลี่ยนแผงร้อนแผงคอยร้อนคอยเย็นก็น่าจะเติมเยอะหน่อยนะครับ น่าจะประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีขึ้นไปบางคอมลูกใหญ่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบซีซีนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี แต่ถ้าเราเปลี่ยนแค่นี้เราก็เติมแค่นี้พอเติมสักประมาณยี่สิบซีซีพอ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันคอมเข้าไปเดี๋ยวผมจะอุดจุกยางไว้อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ทำการ อ่า vacuum ระบบสูญอากาศแล้วก็เติมน้ำยาแอร์แล้วครับแล้วก็มา test ดูว่ารถเราจะเย็นขึ้นไหมเสียงมันจะเงียบไหม อ่ะเดี๋ยวผมทำการเติมน้ำมันคอมเข้าไป สักยี่สิบซีซีพอ กำลังพอดีไม่ถ้าเราไม่เติมเดี๋ยวมันก็จะหอนจะดังอีกครับทำให้คอมเสียเร็ว เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันคอมเดี๋ยวจะปั่นน้ำมันคอมเข้าไปก่อน อ๋อดีดขึ้นเลย หลังจากที่เราเปลี่ยนคอมลูกใหม่แล้วก็ทำการ vacuum แล้วก็เติมน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้เติมน้ำยาแอร์เข้าไป ก็ คอมแอร์เงียบนะครับ เสียงเงียบมากเลย แรงดันก็โอเคครับ ตอนนี้เราเติมน้ำยาไปแค่อ่าแรงดันอยู่ที่สองร้อยครับกำลังพอดี คอมแอร์ไม่ทำงานหนักครับ ส่วนแอร์ก็เย็นฉ่ำครับ มีน้ำเยิ้มเลยครับ เปียกเลยครับ เย็นฉ่ำเลยครับ จับไม่ได้เลยเย็น น้ำยา ทำให้ความเย็น ตาแมวก็ไม่เป็นฟอง โอเคครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน ทำการบำรุงรักษานะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ก็กลับมาเย็นปกตินะครับ แล้วก็แรงดันก็โอเคครับ อ่าแรงดันเติมแค่สองร้อยก็โอเค ตอนนี้แอร์ก็สามารถไปสู้แดดตอนกลางวันร้อนๆได้แล้วครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ